สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับ อัปเดตราคายางก้อนถ้วย พื้นที่จังหวัดเลยครับ ระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ราคายางช่วงนี้นะครับ ก็อยู่ในช่วงที่ ปรับตัวขึ้น เรื่อยๆนะครับ อย่างต่อเนื่อง ราคาที่ขายหน้าลานทั่วไปนะครับ ของจังหวัดเลยก็ อยู่ระหว่าง ราคา ยี่สิบแปดถึงสามสิบ บาทครับ ก็ถือว่าเป็นราคาค่อนข้างดีนะครับ ในรอบหลายๆปี ส่วนเรื่องของการรวมกลุ่มพักคืน ก็ เหลือน้อยเต็มทีนะครับ ก็ยังพอมีบ้างนะครับ อยู่ที่ระหว่าง สามสิบ สามถึงสามสิบสี่ บาทครับ ช่วงนี้แหละครับ บางแห่งอาจจะ สามสิบสอง ก็มีนะครับ วันนี้ก็ให้ข้อมูลกัน เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ